สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Happy to Eat ค่ะ ช่องที่จะมีความสุขและก็สนุกไปกับการกินนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้ว อี พี ที่สองที่ผ่านมาเรากินอะไรเอ่ยเพื่อนๆจำได้กันหรือเปล่าคะ อี พี ที่สาม เอ้ย อี พี ที่สองที่เรากินก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเดือดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ลงไปแล้วนะคะกับคลิปของ อี พี ที่สองนะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะที่ช่อง Happy to Eat ค่ะ แล้วก็วันนี้ อี พี ที่สาม นี่เลยเห็นอะไรไหม ไก่ทอดตัวเป็นๆที่ตอนนี้ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ทอดนี่นะคะ แล้วก็กินกับขนมจีนตำซั่วนะคะ วันนี้รสจัดจ้านเลยนะคะ แล้วเราก็มีไข่ทอดเนี่ยก็จะมีน้ำจิ้มสูตรหวานนะคะ นิดนึง แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเผ็ดค่ะ แล้วเราก็จะกินพร้อมกับหมูกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงก็มีผักสลัด มีแตง แล้วก็มีมะเขือ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาว อันนี้ไม่น่าจะกินได้เอามาโชว์เฉยๆก่อนนะคะ ก็คลิปที่แล้วก็ไม่ค่อยได้กินผัก คลิปนี้ก็จะพยายามกินผักให้ให้ได้เยอะๆนะคะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามากินกันเลยค่ะ ก่อนกินก็ต้องเทน้ำก่อนนะคะ น้ำเปล่าอีกเช่นเคย เพื่อประโยชน์ที่ดีของสุขภาพเรา มา ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวหรือทานข้าวคนเดียวนะคะ เอาข้าวมากินพร้อมๆกันนะคะ กับ Happy to Eat แล้วก็ต่ายด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย เรามา กินอะไรก่อนดี เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ คลิปนี้เพราะว่าใช้ช้อนคงไม่น่าจะสะดวกสบายสำหรับเราเท่าไหร่ อืม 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 มะละกอกรอบๆเลยนะคะเนี่ย อืม อืมกรอบมะกอ อืม ดีมากเลยนะคะเนี่ย อืม มาลองน่องก่อน เอา น้ำจิ้มหวานก่อนนะคะ ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ ดีมากเลยค่ะ อืม ต้องกินแก้มกับส้มตำนะคะ รสชาติดี อืม เดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้ม เผ็ดดู อืม อร่อยทั้งสองแบบ อืมรสชาติดีมาก อืม ไก่ทอดกำลังดีเลยนะคะ อืม นี่ อืม แบบไม่ใส่น้ำจิ้มก็ดีค่ะ แต่น้ำจิ้มหวาน แต่น้ำจิ้มหวานดีกว่า อืม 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 อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยคุณผู้ชม มา มากินพร้อมกันเลยนะคะ ใครมีข้าวเอามานั่งกินด้วยกันกับข้าวอะไรก็ได้ อืม ขออภัยสำหรับคนที่ได้ยินเสียงดูดดังจนเกินไป อืม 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 อร่อยมากค่ะ อืม อร่อย อืม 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 คำโตๆค่ะ อืม อืม อร่อย อืม อย่าลืมแคบหมูของเรา มันจะน้อยใจ อืม อร่อยจนตัวสั่น อืม น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะคะ ผักมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ กินเยอะๆนะ ถ้ากินไม่ได้ก็ ถ้าไม่เคยกินผักก็เริ่มกินจากผักที่เรากินง่ายๆก่อน อย่างเช่นผักสลัดนี่กินได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ขม ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันมีประโยชน์นะคะ อืม เดี๋ยวมาเอาไก่อีกสักชิ้นหนึ่ง ที่บ้านต่ายกินแบบทั้งกระดูกเลยนะคะ ถ้าเป็นปีกแบบนี้
Oh no!
อืม เยี่ยม เก็บส้มตำก่อนนะ อืม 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 อื ขออภัยนะคะ อืม อร่อยมาก เมนูที่ควบคู่กันมาอย่างยาวนานก็คงจะเป็นส้มตำกับไก่ทอดนี่แหละค่ะ หรือไม่ก็ไก่ย่าง อืม กินเมื่อไหร่ก็อร่อย อืม เหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวเรากินแก้มกับ หอยจ้อ อืม อืม ขอตบท้ายด้วยหอยจ้อชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าอิ่มมากเลยตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ อืม ไก่ก็คง <laughs> เหลือไว้เท่านี้นะคะ แต่อร่อยมากจริงๆ เอาแถมหนังให้อีกนิดนึง เห็นหนังแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะคะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ ดื่มน้ำนะคะ อิ่มมากเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คง กันเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันอิ่มจริงๆเลยนะคะ วันนี้แล้วก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันติดตามแล้วก็กดติดตามกันทุกคนนะคะ แต่ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Happy to Eat ของเราได้ทำคลิปต่อๆไปให้คุณผู้ชมทุกคนได้ชมกันดูนะคะสำหรับวันนี้ต่ายแล้วก็ Happy to Eat ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ